สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK ยี่สิบแปด Channel นะครับ ครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Last Island of Survival นะครับ ครับ part นี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์ที่น้องๆคอมเมนต์มานะครับ น้องๆคอมเมนต์มาว่าอยากให้ผมไปทำคอนเทนต์เกิดตรงไหนสร้างตรงนั้นนะครับ มาเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ลงมาที่เซิร์ฟรุ่งอรุณนะครับ เดี๋ยว mark ไว้ก่อนว่าจะสร้างบ้านตรงนี้นะครับ ครับวันนี้ก็มันก็มีเซิร์ฟเปิดน้อยนะครับ แต่ก็มีเซิร์ฟรุ่งอรุณนะครับ ที่เพิ่งเปิดวันนี้ ผมก็เลยเลือกที่จะลงนะครับ โอเค เดี๋ยวออกไปฟาร์มก่อนนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำเกิดตรงไหนสร้างตรงนั้น แบบว่าเป็น map อื่นก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ครับเกาะรุ่งอรุณก็เป็นเกาะที่ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ ก็คือเมื่อ part ก่อนๆเนี่ยผมก็เคยมามาเล่นอยู่นะครับ แต่ก็สร้างบ้านแถวๆโซนด้านบนนะครับ บอกเลยว่ายิงกันตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ จริงๆแล้วผมก็อยากจะไปสร้างบ้านอีกฝั่งนึงเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังไม่เคยเหมือนกันนะครับ แล้วอันนี้ก็พอดีว่า random ได้เกิดตรงนี้นะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวสร้างบ้านตรงนี้เลย แล้วมาดูกันว่าบ้านเราจะอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่านะครับ แล้วตรงนี้ก็ค่อนข้างจะห่างไกลความเจริญนะ เหมือนไม่มีใครมาสร้างบ้านแถวนี้เลยอะน้องเคบอกว่าแถวเนี้ยถ้าฟาร์มแร่สบายนะครับ แต่ถ้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นพวก airport อาจจะฟาร์มพวกอาวุธดีนะครับ ถ้าหากว่าเรามาเกิดแถวนี้ถ้าไม่ค่อยมีคนอะแนะนำว่าให้ข้ามฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนู้นน่าจะคนน่าจะเยอะนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมไปสร้างบ้านก่อนแล้วกันนะครับ ครับผมก็กะว่าจะสร้างบ้านง่ายๆนะครับ ก็คือเอาบ้านเล็กๆพอนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าน้องๆจะมาเล่นด้วยหรือเปล่า ถ้าน้องๆจะมาเล่นด้วยก็อาจจะขยับขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ คือผมก็สร้างบ้านไม่ค่อยเก่งนะครับ จริงๆก็อยากใช้แปลนน้องฟ้านะครับ แต่ก็เหมือนแบบมันพื้นที่อาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สร้างง่ายๆพอแล้วกันนะครับ โอเค ขอแค่ได้พักอาศัยก็พอนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ นี่ใส่เพดานเลย ครับหลังจากที่ผมสร้างบ้านเสร็จแล้ว ตอนนี้หินก็ไม่พอนะครับ ที่ผมว่าจะออกไปฟาร์มพวกหินแล้วก็ฟาร์มพวกทางหาอะไหล่นะครับ เพื่อที่จะมาอัพโต๊ะช่างให้เป็นระดับกลางนะครับ คือยิ่งเราระดับสูงก็ยิ่งดีนะครับ เราจะได้อัพของที่มันทำยากๆได้นะครับ ครับหลังจากที่อัพบ้านมีหินเสร็จผมก็มาไล่หาฟาร์มอะไหล่นะครับ แล้วต่อไปผมก็จะหาจะทำเตาเผานะครับ ก็คือเดี๋ยวคงต้องหาน้ำมันนะครับ แถวนี้ก็หาน้ำมันก็ค่อนข้างยากหน่อยนะครับ แต่ผมก็กะว่าจะไปฆ่าพวกสัตว์แล้วก็เก็บพวกผ้าแล้วก็มาคับน้ำมัน แล้วก็เอาไปคับเตาหลอมอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเก็บทุกอย่างเลยนะครับ เก็บพวกเนื้อ เก็บพวกน้ำมัน พวกกระดูก พวกอะไรไปด้วยนะครับ พอได้เตามาผมก็รีบมาตั้งเลยนะครับ ผมก็กะว่าจะเผาพวกเหล็กเพื่อที่จะมาทำโค้ดล็อกนะครับ ก็คือจะได้ทำประตูหลายๆชั้นนะครับ ก็คือเผื่อว่ามีคนมาบ้านเราเงี้ย ถ้าเขาวิ่งเข้ามาเขาก็ติดอยู่ที่ประตูนะครับ โอเค เผาแร่ไปเลยนะฮะ อันนี้ผมก็จะเผาไม้ไว้ด้วยนะครับ เผื่อว่าเอาไปทำลูกกระสุนนะครับ โอเค ครับ และสิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คืออาหารนั่นเองนะครับ ก็คือเกมนี้นี่เราต้องกินอาหารนะครับ แบบว่าบอกเลยว่าอาหารนี่หิวเร็วมากเลยนะครับ อันนี้ที่สัตว์ที่ผมฆ่ามา ผมก็เดี๋ยวเอามาย่างให้หมดเลยนะครับ นี่ของเต็มเลย อันนี้ก็จะได้น้ำนะครับ พวกน้ำ อันนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปีกไก่นะครับ แล้วนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อกระต่ายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ จำไม่ได้ พวกเห็ดที่เราเก็บมาก็สามารถเอามาแปรรูปได้นะครับ อาหารก็มีผลต่อร่างกายเราเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันบวกเพิ่มอะไรบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปออกไปฟาร์มต่อแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็ทำอาหารมาเยอะเลย ถ้าหิวก็จะได้ทานได้เยอะๆเลยนะครับ ปกติแล้วก็จะมีเชฟประจำบ้านอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะครับ น้องปอนนี่บอกเลยว่าชอบทำอาหารนะครับ ไปเดี๋ยวออกไปฟาร์มต่อนะครับ ครับ หลังจากที่ผมไปฟาร์มมานะครับ ตอนนี้บ้านเราก็ผมก็เผาแร่ไว้เต็มเลยนะครับ อันนี้ผมก็เลยว่าจะขยายบ้านสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะทำง่ายๆนะครับ ก็คือขยายบล็อกมานะครับ เหมือนตรงนี้จะวางไม่ได้นะ โอเค เอาไว้ที่ผมทำแบบเป็นชั้นต่ำพื้นต่ำลงมาแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวทำบ้านก่อน โอเคครับ ตอนนี้ก็มีน้องๆขอเข้าแคนมาเล่นด้วยนะครับ อันนี้ก็ชื่อน้องเกมนะครับ แล้วก็น้องแฟรงค์นะครับ คือน้องแฟรงค์ก็คือเคยเล่นกับเรามานานแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวให้น้องช่วยฟาร์มนะครับ แล้วตอนนี้มีคนมาบุกอยู่ที่ที่หน้าบ้านนะครับ แล้วผมก็ขังไว้นะฮะ เดี๋ยวให้น้องช่วยจัดการนะครับ นี่ดูดิ <laughs> เออไอ้คนนี้มันมา ย่อมๆมองๆอยู่ที่บ้านนะครับ
Hi there, don't shoot.
แล้วก็พอผมเปิดไปปุ๊บมันก็วิ่ง เข้ามาเลยนะครับดีว่าผมทำประตูไว้สองชั้นนะครับ
Don't hit me. I'm on your side. I'm on your side.
อันนี้ผมก็ขังไว้สักพักแล้วนะครับ โอเค ดูดูมันทิ้งของใหญ่เลยนะฮะ <laughs> ตอนแรกผมก็กะว่าจะขังให้มันปลดตัวไปนะครับ แต่บอกเลยว่าโคตรนานเลยนะครับ ไม่ยอมไปไหนเลยนะครับ
Hi there, don't shoot.
นี่ดูดิ ผมก็คราฟหนามไว้นะครับ เพราะว่าผมอ่ะจะขยายบ้านนะครับ แล้วก็กะว่าจะเอาหนามไว้ตรงประตูอะไรประมาณนี้ครับ ขังไว้นานแหละ แกล้งมัน <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวออกไปฟาร์มต่อ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าน้องๆจะช่วยฟาร์มได้ถึงตอนไหนนะครับ น้องเกมก็ชั่วโมงบินค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ แบบหลักพันๆเลยทั้งนั้นอะส่วนมากน้องๆที่เล่นกับผมนี่ชั่วโมงนี่โคตรเยอะเลยนะครับ ผมนี่ชั่วโมงแค่สองร้อยสามร้อยเองนะครับ ยังไกลอยู่เลย ยังต้องหัดยิงอยู่ครับ คงต้องให้น้องๆแบกนะครับ โอเคครับ ไม่รู้ว่าใครมายืนอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าบอทหรือเปล่านะฮะ มายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย น่าจะบอทนะผมว่า โอเค เอ้า แล้วบอทมายืนอะไรตรงนี้นี่ โอเคครับ เดี๋ยวไปทำบ้านต่อนะฮะ ครับ หลังจากที่น้องๆมานะครับ แล้วน้องๆก็ไปนะครับ ไม่ช่วยเลย ไม่ช่วยผมฟาร์มเลย กลายเป็นต้องมาฟาร์มคนเดียวอยู่เหมือนเดิมนะครับ มีน้องแฟรงค์มาช่วยฟาร์มแป๊บเดียวนะครับ โอ้ยตายแล้ว ไม่รู้ว่าไปไหนกันหมดแล้วนะครับ โอ้ แล้วอย่างนี้บ้านเราจะโตได้ยังไงเนี่ย ตอนแรกก็คิดว่ากะว่าจะให้น้องมาช่วยฟาร์มนะครับ บอกเลยว่าหายไปคู่เลยนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ เราก็เล่นสนุกสนุกนะครับ ดูดิ ออฟไลน์กันไปหมดแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรครับ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปนะฮะ <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปผมไปทำบ้านต่อนะครับ ตอนนี้บ้านก็ยังไม่เสร็จเลย กำลังจะขยายแล้วก็ทำพวกบล็อกกันระเบิดอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวฟาร์มแร่ใกล้ๆ โอเค ครับ ตรงนี้พื้นมันก็ต่างระดับนะครับ เดี๋ยวค่อย modify ทีว่าจะทำแบบไหนนะครับ ว่าจะทำเป็นชั้นแบบไหน โอเค นี่ผมก็จะแปะผนังเลยนะฮะ ไล่แปะผนังแล้วก็ไล่ทำห้องนะครับ ครับ ผมก็สร้างบ้านไม่ค่อยเก่งนะ เออ ก็คือทำมั่วๆไปนะครับ ก็คืออย่างน้อยถ้าว่าอะไรแปะได้ก็แปะแปะไปนะครับ ผมก็จำจำมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็เอามา modify เอานะฮะ โอเค อันนี้ก็จะได้เป็นห้องแล้ว เดี๋ยวดูติดผนังให้เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะทำบล็อกยิงอีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็กะว่าจะทำเป็นห้องเตาหรือไม่ก็เป็นชั้นแบบว่าถ้าได้เตาใหญ่มาอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาจจะทำไว้เป็นห้องเก็บของนะครับ โอเค ตอนนี้ไม้ก็จะหมดแล้วต้องออกไปฟาร์มอีกนะฮะ ตอนนี้น้องๆก็ on กันอยู่นะครับ ตอนนี้น้องๆก็กำลังเล่นเซิร์ฟคูณกันอยู่นะครับ เซิร์ฟที่เป็นเซิร์ฟโซเชียลที่ไปลงมาเมื่อเมื่อวานนี้นะครับ โอเค บอกเลยว่าอาหารเผาไว้เต็มเลยนะครับ แร่ก็มีพอสมควรแล้วผมก็ไล่ฟาร์มตลอดเลยนะฮะ โอเค แล้วพอได้ไม้มาผมก็เอามาทำบ้านต่อนะครับ กะว่าจะทำให้เสร็จเลย แล้วก็อาจจะไล่ฟาร์มหาหินมาอัพนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็ค่อยๆดัดแปลงไปนะครับบ้านเรา อันนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่แล้วนะฮะ เผื่อว่าได้เตามาหรือไม่ก็ทำเป็นห้องเก็บของนะครับ อันนี้ก็ผมก็ทำบ้านไว้เผื่อว่าน้องๆจะมาเล่นด้วยนะครับ มันจะได้ไม่แออัดมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวอาจจะทำเป็นบล็อกกันระเบิดอีกด้านหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ก็จะทำเป็นชั้นเลย แล้วก็ค่อยไปทำบล็อกกันระเบิดอีกชั้นหนึ่งนะครับ จะได้แน่นหนาหน่อยนะครับ นี่ข้างบนยังไม่ได้อุดเลยนะครับ ไม้หมด อ่า ครับ หลังจากที่ทำบ้านเสร็จผมก็วิ่งออกมาหาอะไรเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้บ้านเราก็อัพโต๊ะเป็นโต๊ะระดับกลางแล้วนะครับ ก็คือเหลืออีกขั้นหนึ่งก็เป็นระดับสูงละ เผื่อว่ามีอะไรเยอะๆก็จะได้คราฟระเบิดถังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมกะว่าจะไปหาซื้อปืนสักหน่อยนะครับ ก็คือตอนนี้มันมีปืนขายแล้ว โอเค คือเราไม่ได้วิ่งมีเวลาวิ่งบัตรบ้านนะครับ ผมก็เลยกะว่าจะหาซื้อปืนพวกกลเบาแล้วก็เอามาเรียนแล้วก็คราฟเอานะครับ อันนี้ก็ไล่ตีหาพวกสปริงพวกอะไรไปด้วยนะครับ เผื่อว่าจะได้เอาไปคราฟปืน ถ้าน้องๆมาจะได้มีปืนใช้กันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งมาซื้อปืนแล้วนะครับ อันนี้ก็มีปืนร้านเดียวในเซิร์ฟนะครับ ก็คือขายอยู่ร้านเดียวนะฮะ อ่า อันนี้ก็จะใช้ตั๋วขายตั๋วขาวนะครับ แปด แปดตั๋ว โอเค ตอนนี้ผมก็มีเซฟแล้ว เดี๋ยวเก็บไว้ในเซฟแล้วกันนะครับ แล้วที่ผมกะว่าจะไปฟาร์มต่อนะครับ จะได้เอาอะไรไปอัพโต๊ะให้เป็นระดับสูงนะครับ ครับ แล้วตอนนี้ผมก็เอาพวกของมาย่อยนะครับ เผื่อว่าจะได้อะไรไปเรียนปืนด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรที่บ้านก็ไม่พอในการคราฟปืนนะฮะ อ่า อันนี้ก็มีอะไรก็ย่อยทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าคอมโพเนนต์พวกต้นเกมตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ส่วนมากก็จะใช้พวกสปริงพวกอะไรหรือไม่ก็อุปกรณ์พวกแผ่นเหล็กที่เอาไว้คราฟร่อนนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็อยากจะได้เครื่องร่อนแล้วเผื่อว่าเอาไว้หนีหรือไม่ก็เอาไว้บวกนะครับ ครับ เหมือนผมได้ยินเสียงเท้านะครับ นั่น โอ้ เรียบร้อย คือแบบเหมือนว่าเมื่อกี้นี้ผมเหมือนได้ยินเสียงเท้านะครับ โอ้ เรียบร้อยเลย อะไรเรา เออ <laughs> ครับ หลังจากที่เมื่อกี้ผมแตกนะครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาฟาร์มอะไรใกล้ๆบ้านนะครับ ไม่อยากไปไหนเลยตอนนี้ ปืนเราก็ยังไม่มีใช้นะครับ เพราะว่ายังไม่กล้า ยังไม่เรียนเลยครับ ก็เลยไม่กล้าออกมาใช้ กลัวว่าปืนจะร่วงนะครับ ตอนนี้อะไรก็น่าจะครบแล้วนะครับ ที่ผมจะเรียกไปเรียนปืนเลย จะได้มีปืนออกไปใช้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เรียนปืนกลเบาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปค้าปืนดีกว่า อย่างน้อยก็จะได้มีปืนติดไม้ติดมือออกไปนะครับ มา ครับ ตอนนี้ก็มีสปริงอยู่ประมาณห้าอันนะครับ น่าจะได้อยู่สองกระบอกนะครับ โอเค อย่างน้อยบ้านเราก็มีปืนแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ครับใส่กล่องไว้เผื่อว่าน้องมาจะได้เอาไปใช้กันนะครับ เดี๋ยวผมก็กะว่าจะออกไปฟาร์มพวกอะไหล่แล้วก็ฟาร์มพวกสปริงเพิ่มนะครับ จะได้มีปืนหลายๆกระบอกนะฮะ แล้วก็โต๊ะเราก็ยังไม่ได้อัพเป็นขั้นสูงเลยนะครับ ต้องฟาร์มอีกนะฮะ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ชั้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ที่ผมกะว่าจะ craft ให้เป็นกล่องใหญ่สักหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้บอกเลยว่ากล่องเล็กเราเต็มบ้านเลยนะครับ อันนี้ผมก็ craft กล่องไว้แล้ว ถ้ามีกล่องใหญ่ก็จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยสักหน่อยนะครับ โอเค ตั้งตรงนี้เลย แล้วผมก็จะแยกพวกของให้มันเป็นสัดส่วนนะครับ จะได้ไม่ต้องรกมากนะครับ บอกเลยว่า part นี้นี่เป็นทุกอย่างนะครับ รับบทเป็นพ่อบ้านนักฟาร์มด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวจัดบ้านก่อนนะฮะ ครับ แล้วตอนนี้น้องเอิร์ธก็มาเล่นด้วยนะครับ น้องเอิร์ธก็ตามมาลงเซิร์ฟด้วยกันนะครับ แล้วเมื่อกี้คือพาใครมาก็ไม่รู้นะครับ โอเค เอาปืนกลเบาไล่ตามมาเลยนะฮะ น้องเอิร์ธก็ออกไปจัดการแล้วนะครับ แล้วก็ได้ปืนมานะไม่รู้ว่ามีลำกล้องหรือเปล่านะ ผมถามไปน้องยังไม่ตอบนะ จะได้เอาลำกล้องไปเรียนนะครับ ครับ เมื่อกี้ผมก็ออฟไลน์ไปนะครับ ก็คือให้น้องเอิร์ธเฝ้าบ้านให้นะครับ น้องเอิร์ธก็ออกไปฟาร์มมานะครับ นี่บอกเลยว่าอะไรนี่พกพร้อมแล้วนะครับ ที่จะอัพโต๊ะเป็นขั้นสูงนะครับ บอกเลยว่าน้องเอิร์ธนี่ฟาร์มเก่งมากนะครับ ไปไล่ยิงเขาทั่วหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปแล้วก็ผมจะเรียนระเบิดเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เรียนโต๊ะเป็นระดับสูงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเรียนระเบิดต่อเลยนะครับ นี่อะไรเพียบเลยนะครับ ใช้อะไรอยู่ ประมาณหกร้อยนะฮะ เดี๋ยวอะไรไปเก็บก่อน เผื่อว่าเอาไปเรียนอย่างอื่นต่อนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ได้แปลนระเบิดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเรียนแล้วผมก็กะว่าจะค้าพวกระเบิดถังไว้ให้น้องๆนะครับ เผื่อว่าน้องๆเข้ามาจะได้มีเล่นกันนะครับ จะได้เอาไป raid หา raid บ้านคนอื่นเขาจะได้เอาของเข้ามาเติมในบ้านเรานะครับ ตอนนี้บ้านเราก็ยังไม่มีปืนหนักนะครับ แล้วก็แร่ก็ยังมีแค่พอสมควรนะครับ ก็คือยังอัพโต๊ะยังอัพบ้าน อัพบ้านยังไม่ไม่หมดนะครับ ต้องเอามาอัพพวก กำแพงพวกอะไรให้มันเป็นหินเป็นเหล็กนะครับ ไม่รู้ว่าจะกันได้นานสักแค่ไหนนะครับ เพราะว่าหลังๆช่วงนี้ก็เขาเริ่มฟาร์มเริ่มมีปืนหนักกันแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าพวก ซี โฟร์ เนี่ยจะ drop มาแล้วเขาจะเอามา raid บ้านเราตอนไหนนะครับ นี่อันนี้ผมก็ไปฟาร์มแร่เผาไว้เต็มเลยนะฮะ ครับ ตอนนี้ที่บ้านเราก็มีเริ่มมีเหล็กมีอะไรแล้วนะครับ ผมก็กะว่าจะไล่อัพบ้านสักหน่อยนะครับ อย่างน้อยก็เอาเป็นเหล็กให้มันเป็นแบบว่าคุ้มกันบ้านสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นหินนี่มันค่อนข้างจะเจาะมาง่ายนะครับ มันจะได้ถ้าเขามา raid เราจะได้เปลืองระเบิดหน่อยนะครับ โอเค ผมก็จะไล่อัพให้เป็นเหล็กรอบๆเลยนะครับ คือห้องนี้ก็จะเป็นห้องห้องของแล้วก็ห้องเตานะครับ ก็คืออาจจะไม่มีพวกบล็อกกันระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวทำบล็อกกันระเบิดด้านนอกนะครับ โอเค เดี๋ยวอัพเหล็กไว้ก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้พวกพื้นเนี่ยเราควรจะต้องรีบอัพเหล็กหรือเปล่านะฮะ โอเค อัพไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นพื้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้ระเบิดเยอะนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเปลืองเกินไปหรือเปล่า เราเอาไปอัพเรื่องอื่นก่อนดีหรือเปล่านะฮะ โอเค เดี๋ยวไล่อัพไปก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับ ผมยังไม่ว่างผมก็เลยเข้ามาดูนะครับ เหมือนมีน้องๆเข้ามาอยู่นะ น้องเค น้องเอิร์ธก็ไปวิ่งฟาร์มกันนะครับ ไม่รู้ว่าไปวิ่งฟาร์มหรือว่าไปวิ่งไล่ล่าคนกันนะครับ ดูดิดูเขาวิ่งวนไปวนมาแถวๆนี้ด้วย แล้วคือไอ้ตรงแก๊สนั่นน่ะ คือผมโคตรเซ็งเลยที่ผมเอาของไปย่อย เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาผมจะเอาระเบิดไป raid บ้านมันนะครับ แต่ว่ามันอัพเป็นเหล็กแล้วผมไม่แน่ใจว่าจะต้องใช้ระเบิดเท่าไหร่นะครับ คือบอกเลยว่าผมฟาร์มอะไรแล้วก็ไปย่อยเนี่ยแล้วมันดักฆ่าผมเนี่ยผมโคตรจะโกรธเลยนะฮะ ครับ ตอนนี้เหมือนว่าผมเข้าเกมมาแล้วเหมือนว่ามีคนไม่รู้ว่าเหมือนมีคนมามาส่องบ้านเราหรือเปล่านะฮะ โอเค มีป้อมป้อมปืนมีลูกอยู่นะฮะ เดี๋ยวเอาไปตั้งหน้าบ้านเลย ไปเดี๋ยวผมไปหาอาวุธไปป้องกันตัวมาสักหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะมาดีหรือว่ามาร้ายนะครับ โอเค กลเบา โอ้โห กลเบาไม่มีลูกกระสุนเลยอะ กำ โอ้โห น้องเอาไปเอาลูกกระสุนไปเล่นกันไม่หมดเลย ไม่มีใครคาไปให้เลย โอเค เดี๋ยวผมใช้หน้าไม้แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะมาดีหรือว่ามาร้ายนะ อย่างน้อยเราก็มีหน้าไม้ มีป้อมปืนด้วย อ่ะ เปิดประตูเอาป้อมปืนยกป้อมปืนไว้หน้าบ้านเลยนะครับ โอเค ป้อมปืนลูกซองนะครับ ไม่รู้ว่าน้องไปฟาร์มห้องได้มานะฮะ เนี่ยดูดิมีใครเอาหนามเอาผังไว้หน้าบ้านด้วย ก็คือว่าตอนที่ผมเข้ามาตอนแรกนะครับ เหมือนว่ามันมีคนมามุดบ้านนะครับ เพราะว่าอยู่ เดี๋ยวนะ ว่าไงเพื่อน ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลโบ
Follow me.
<laughs> ยังไง อ้าว อ้าว ยังไง
Hi there.
มาดีหรือมาร้าย เหมือนเขามีปืนนะ แต่ว่าเขาไม่ยิงผมนะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองจะดูกับเขาสักหน่อยนะฮะ
Follow me.
โอเค เอาละไม้ไม่ได้ save ด้วย อ่ะ เผื่อมันสวนมานะ ไม้เราล่วงนะฮะ อ้าว เขาทิ้งปืนให้เรานะ อ้าว มายังไงเนี่ย อ้าว อยู่ดีเอาปืนมาทิ้งให้เราเฉยเลย เอาเพื่อนไปไหนแล้ว ไม่รู้ว่าเขามาอย่าง อ้าว อยู่ดีเอาปืนลูกซองมาทิ้งให้เรานะครับ ชื่อไม่คุ้นเลยนะครับ อืม ไม่น่าจะใช่คนไทยนะ ชื่อไม่คุ้นเลยอะ คนไทยเปล่า เออ ไม่รู้ว่าเขามาแอบมองบ้านเราแล้ว เอ้า งง ผมงงเลย เอาปืนมาทิ้งให้เราเฉยเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าบ้านเขาอยู่ไหนนะ โอ้ ทำไมถึงมีน้ำใจขนาดนี้ เดี๋ยวลองแอบตามสะกดรอยตามไปนะ
Please turn on voice chat.
โอ้โห ไม่ใช่คนไทยนะครับ <laughs> ย้อนกลับเลยนะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะฮะ โอเค เออเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือตอนที่ผม on แล้วมีน้อง on อยู่นะครับ ก็คือว่าผมอะตรงประตูอะผมอะเอาพวก หนามอะมาวางไว้เยอะเลยนะครับ แล้วอยู่ดีๆอะก็มีชื่อคนตายเพราะหนามนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีโปรมามุดบ้านนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ดูดีตอนนี้ไม่มีใคร on ละ มีน้องเกม on อยู่คนเดียว แต่ไม่รู้ว่าน้องเล่นอยู่เซิร์ฟไหนนะครับ ไม่ยอมเข้ามาช่วยฟาร์มเลย หน้าไหมเนี่ย หน้าหน้าตีเลยนะเนี่ย อุตส่าห์รับเข้า clan มาไม่ยอมมาช่วยผมฟาร์มเลย แถมยังไปเล่นเซิร์ฟอื่นด้วยนะ แล้วใครเอาหนามมาวางหน้าบ้านเนี่ย เดี๋ยวก็โดนกันเองนะครับ เอาลบๆก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าตรงประตูเนี้ยผมก็วางหนามไว้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ เพราะตรงห้องบิวเนี่ย ตอนแรกมัน คือผมสร้างบ้านแล้วแบบว่ายังไม่มีหนามนะครับ ตอนนั้นอะ ก็เลยเอามาวางแถวๆโซนด้านหน้าแล้วก็บล็อกด้านหน้านี้นะครับ แล้วก็เหมือนว่ามันมีศพมีศพมาอยู่ตรงหน้าประตูเนี่ยตลอดเลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นโปรแล้วผมไม่แน่ใจถ้าเพื่อนๆรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าพวกโปรเนี่ยมันสามารถมุดทางไหนได้บ้างนะครับ แต่คือผมเคยเจอก็คือเหมือนว่ามันเข้าทางประตูนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเราไม่เปิดประตูมันน่าจะเข้าไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเค อันนี้ก็มีแร่อยู่ครับไม้ไม่มีแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องออกไปฟาร์มไม้มาเผาแร่หน่อยนะครับ โอเค ดูนอนกันเกลื่อนกลาดเลยนะครับน้องเคไม่มีอะไรเลยในตัว น้องเอิร์ธมีปืนอยู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเอาให้น้องใช้แล้วกัน เรียบร้อยครับ เกมเรียบร้อย บอกเลยว่าบ้านแตกโคตรไวเลยนะครับ ก็คือว่าผมเล่นแค่วันกว่าๆเองนะครับ ตอนนี้กลายเป็นโดน raid นะครับ เสียดายมากนะครับ เพราะว่าคือเขามา raid ช่วงตีห้านะ ผมกำลังจะเลิกงานเลย แล้วผมก็เข้าเกมมาช่วงประมาณถึงขับรถมาถึงที่ห้องนะครับ ตอนประมาณเจ็ดโมงเนี่ย โอ้เสียดายมากเลยเข้าเกมมากันบ้านไม่ทันนะครับ ดูดีเขาไม่แน่ใจว่าเจาะน่าจะเจาะจาก เพดานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอ้โห จบเลยนะครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ บ้านพังเดี๋ยวเราก็สร้างกันใหม่นะครับ ครับ คอนเทนต์เกิดไหนสร้างตรงนั้นของ อี พี นี้ก็คงต้องจบไว้ตรงนี้นะครับ เอาไว้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ผมไปสร้างแบบว่าที่แมปอื่นเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเคครับ เอาไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับผม